เคยดู The Matrix ป่ะ
เออ
เนี่ยเป็นเป็นมอร์เฟียสอยู่เนี่ย
มึงเลือกมา
สีแดงคือตายหรือเปล่า
จะกลับไปสู่โลกปกติหรือว่าจะ
มึงว่าไง
เข้าสู่แมทริก
สวัสดีครับทีทครับ
เสือครับ
ทำไรครับวันนี้
สวัสดีครับทั้งคู่ครับผม วันนี้ ผมพวกผมมารู้มาว่าคุณพวกคุณอ่ะเป็นคนที่เคยสอบ ใบขับขี่มาแล้วเราสอบผ่านเรียบร้อยทีเนี้ยเราจะมาทวนซะหน่อย
ถูกต้องครับ
อืม
ถามก่อนตอนไปสอบเนี่ยมันมีสองขั้นตอนใช่ไหมมันมีตอนสอบทฤษฎี
อืม
กับสอบปฏิบัติเนี่ยทีนี้ตอนสอบทฤษฎีเนี่ยพวกคุณได้คะแนนเท่าไหร่กันครับ
ผมได้เกือบเต็มอ่ะ
ผมจำไม่ได้แต่ผมผ่าน
ไอ้แค่ผ่านมันจะมาคุยอะไรอะฮะ
ผมอาจจะเต็มก็ได้แต่ผมจำไม่ได้ไง
เฮ้ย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 เฮียเฮียมีงี้เลยเหรอ
เออมี
ไม่ถ้าเต็มมันก็บอกต้องเต็มแล้ววันหลังเอาคู่แข่งที่แบบว่าทัดเทียมฝีมือทัดเทียมหน่อยนะ
อาทัดเทียมอ่ะ
มันมันจะจำไม่ได้เลยอ่ะ
<laughs> แต่มันผ่านอ่ะเออ
ผ่านแบบข้ามเส้นเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
เอ้ย
โอเคครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าที่พวกคุณพูดมาเนี่ยโม้หรือเปล่านะครับวันนี้เรามีแบบทดสอบมาให้ทั้งหมดสิบข้อ
อืม อือฮึ
จัดมาเลยดีกว่า
ทีเนี้ยมันจะแบ่งประเภทมาหน่อยนึงแล้วก็ถ้าหากว่าใครได้คะแนนเยอะกว่าเนี่ย คุณจะเป็นผู้ชนะแล้วเรามีบทลงโทษมาด้วย
อืม
โอเคครับเดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะครับว่าแบบทดสอบของเราเนี่ยเป็นแบบทดสอบที่เอามาจากข้อทดสอบจริงนะครับใครที่แวะมาดูก็เอาไปเป็นแนวทางกันได้หรือจะดูคำตอบจากไอ้หนุ่มสองคนข้างหน้านี้ก็ได้ครับ
อืม คนเดียวไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มคนเดียวนะอีกคนนึงนะ
ตอบไม่ถูกหรือเปล่า
ออกตัวเลย
<laughs> ถึงคนเดียว
ใครเร็วใครได้นะ
โอเคครับการแข่งของเราเป็นใครยกมือก่อน
เราเอามือไว้อย่างงี้มาแล้วชับ
ต้องเอามือไว้ตรงเออมือแตะตัว
นี่เหรอ
อ่า
ไว้แล้วก็ยกฟึบโอเคครับพร้อมนะครับ
เอ้ย
อะไรวะ
ทีก่อนทีก่อน
ความเร็วสามสิบ เชี่ยไม่ใช่วะกูว่า
อะไรนะอีกทีนี้ อีกทีนี้เมื่อกี้มึงตอบอะไรมา
ความเร็วสามสิบ
เป็นต้องมีคำต้องมีบอกเป็นคำตอบสุดท้ายด้วยนะแปลว่าคุณตอบอันนั้นจริง
เป็นเป็นเป็น คำตอบสุดท้ายไหมครับ
สุดท้ายก็ได้วะ
เสืออยากตอบป่ะเสืออยากตอบป่ะ
เอาผมก็ต้องได้ตอบเหมือนกันเหรอ
ๆให้ตอบไปก่อน
อืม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 
ให้ตอบไปก่อนไง
อ่าให้ให้ขับ ที่ความเร็วสามสิบกิโลเมตร
อ้าว อย่างวะ
แม่ง มึงไม่ได้ต่างกันเลยใช่ไหมสองคนเนี้ย
อะไรวะ
เอา ไอ้คำพูดมันดูดีกว่าไง
อ๋อ
อ่า
อ่าอ่าอ่า
เอาจริงป่ะ
เอาโอเคโอเค
อ่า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 
โอเคยัง
โอเค
ขอแบบขอคำตอบสำรองนะหมายหมายถึงตอบไว้ก่อนแต่ไม่นับ
ไม่ได้
อ่ะ
ไม่ได้เลย
เดาใครเดาเดา
ไม่พูดพูดไว้ เดาไว้ก่อน
เดาเฉยๆอ่ะ
ถ้าไม่ใช่ก็
จริงๆแล้วอ่ะมันคือ
จอดได้สามสิบนาที
ความเร็วขั้นต่ำสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไอ้สัส ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำแล้วอย่างนี้เราไงเมื่อกี้
ขั้นต่ำขั้นต่ำถือว่าผิดทั้งคู่แล้วกันพูดพูดไม่เคลียร์พูดไม่เคลียร์ด้วยแต่จริงๆตอนแรก
ผิดทั้งคู่เมื่อกี้ผิดทั้งคู่เลย พูดไม่เคลียร์แต่ว่า
คือ
ก็คือกูก็บอกกูก็คิดว่าความเร็วบังคับสามสิบนั่นแหละ
อืม
อันอันที่ไปสอบที่จริงอ่ะมันจะมีช้อยให้เลือกไงอันนี้มันไม่มีมันยากกว่านะ
ก็พวกคุณผ่านมาแล้วว่าไง
เอามัน advance ไงก็คือถ้าเกิดถ้าเกิดกรมขนส่งมาเห็นก็คือเดี๋ยวเราได้ตลอดชีพเลย
เออตลอดที่แบบเขามี
ใช่ใช่ ก็
โดนยึดตลอดชีพ
ห้ามขับตลอดชีพแล้วไอ้เหี้ย
เขาจะมีให้ไปสอบใหม่อยู่นะ
เขียนได้ไว้คู่นี้โอเคครับมือครับวางไว้ท่าเดิมเตรียมครับ
อ่ามา พร้อมนะครับ ปึ๊บอ่ายางอ่ะ
พีก่อนอ่ะ
พีก่อน
ยึดก่อนอีกแล้วเหรอ
เข้าเข้าไปตรงนั้นอะเข้าไปตรงจึงอะตรงลูกศรอะ
ตอบครับ ไปตรงจึง
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ
ชิดขวา
ยี่
เฮ้ยเชี่ย
คำตอบเหรอ
เออว่ามึงเอา
เป็น
เสือถูก
เรื่อง
คำตอบสุดท้ายเอาจะสู้เหรอเอา
อ่ะ ไม่ ถ
ใช่เหรอู
ก
อ้าว
เอาคนเกือบเต็ม
เออเออเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดู
เออ
เดี๋ยวมึงดู
อ่า
คือพีทมันผิดตั้งแต่ไอ้เข้าไปตรงจึงแล้วแหละ
เข้าไปตรงจึงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้อ่ะ
อ่ะคืออันเมื่อกี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นบังคับให้ไปทางใดทางหนึ่งซึ่งมักจะเจอกับตามพวกเอ่อเขาเรียกอะไรยูเทิร์นหรือสี่แยกอะไรเงี้ยจะเป็นบังคับให้คุณอยู่ในช่องทางจราจรทางนี้ไม่ข้ามไปอีกเลนหนึ่งเป็นต้นครับ
อ่ะ อืม อือฮึอือฮึ อืม อืม
อ่าเข้าไปตรงจึง
มึงอ่ะจึงนี่ก่อนมา
พร้อมนะครับ
ป้าบ
เฮ้ย
ข้างหน้าเป็นสี่แยก
พยาบาลหรือเปล่า โรงพยาบาลอะ
คือมึงสี่แยกอะอะ
อ่ะเสือ
อืม
สี่แยก
มันก็สี่แยกเหมือนกันอะ
อ่ะ
เอาก็กูเร็วอะถ้าถูกก็กูเร็ว
อ่า
อ่
อะ
โอเคโอเค
เฉ
า
ข้อนี้ถูก
ลยอ่ะเฉลยใช่ไหม
เฉลยนะครับ
อ่ะ
ทางโทตัดทางเอก
คืออะไรวะ
ทางเอกทางโท
ทาง ถนน
ไม่
ไง
เส้นใหญ่กว่าไง
อะทางทางโทตัดทางเอกเหรอ
ใช่
อ่ะแล้วไม่ใช่สี่แยกเหรอ
ก็ใช่แหละ
ก็ใช่แหละ
ก็ใช่แหละแต่ชื่อความหมายจริงคือทางโทตัดทางเอกนะ
ชื่อความหมายไง เกือบเต็มนะเฮ้ย
อะไรวะก็สี่แยกไง What the fuck
ผมไม่มีปัญหาผมนำอยู่
เฮ้
อ่าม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 า
ยก็ถูกไป
มา
พร้อม
อ่ะ
ปึ้ง
ป้าบรถสวน
ใช่เหรอ
ก็ก็มีรถ
อ่าข้างหน้ามีเกาะกลาง
มีรถสวนไง
อ่ะเฉลยนะ
อ่า
ทางคู่ข้างหน้า
คืออะไรวะก็ก็ข้างหน้ามีรถสวนไง
ทางคู่ข้างหน้าข้างหน้ามีรถสวนแม่งคนละเรื่องเลย
มันมีเกาะกลางถนนด้วยไง
เอ้า ก็ก็ข้างหน้าคือมันมีเลนสวนไง
จริงๆแล้วจริงๆเขาบอกว่าให้ระวังหน้าคนไง เออ
โอ้ยอันนี้อันนี้เตรียมตัวเลยเอามือไว้
อ่ะ
พร้อมยัง
ก่อนเลย ปึ๊บ
ปึ๊บ
ป้าบเขาให้
พีดอีกแล้วอ่ะ
พีมันเร็วกว่าแต่เสือ
ตลอดอะ ตลอดอะแล้วกู
แค่ยกสูงอย่างเดียวเลย
กูเน้น speed
อ่าให้ให้ตอบก่อนเลย
กูเน้น speed
อ่ะใจเย็นนะ
รถดิฟเปล่ารถดิฟ
ดิฟข้างหน้า
อืม drift drift แล้วแรงจัดเลยอะแรงจนหินกระเด็นอะ
ข้างหน้ามีเศษหิน
ไอ้เหี้ยมึงเอาของกูไป
ไม่ใช่
มึงเอาของกูไปเลี้ยงใหม่หมดเลยอะ
เอาใหม่ <laughs> ไม่ใช่
เอาใหม่
อ่ะ
ข้างทางมีกรวด
แล้วไงอ่ะ
แล้วกดกับหินต่างกันตรงไหน
ฮะ
กดกับหินต่างกันตรงไหน
กรวดมันมนมนกว่าไง
มึงแน่ใจนะ
อ่าระวังหินข้างทาง
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วเหมือนกูไหมอ่ะถามจริงเหมือนกูไหม
เอาใหม่เอาตอบใหม่
เอาไว้พวกมึงต่อใหม่เนี่ย
มีก็มีหินกระเด็นไงระวังหินกระเด็น
ใจเย็น
เอาเขาบอกให้เอาคำพูดที่
เนี่ย
อ่ะ
มันเขียนมาเลย
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวผมใบ้ก่อนนะส่วนใหญ่เนี่ยป้ายสี่เหลี่ยมมันจะเป็นป้ายคำเตือน
อ่ะ อืม
อืม
แบบมีจะจะมีคำว่าพวกแบบระวังหรืออะไรพวกนี้อยู่
อย่าระวังรถวิ่งไฟ
อืม
เออ
ลุก
อืม
ระวังแบบเด็กปาหินข้างหน้า
ไอ้กูพูดนะกูบอกกูมีระวังหินกระเด็นนะ
เอาเอาเอาก่อนเอาก่อนให้เอาก่อนเลย
อ่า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 
อ่ะให้ให้โอกาสตอบครับขอคำตอบมาครับ
เอาก่อนเลย
ขับรถแล้วระวังหินกระเด็นนะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ละ
มีนะครับด้วย
เป็นไง
ระวังหินระวังหินกระเด็น
นะจ๊ะ
ข้างหน้า
มีมีนะครับอะไรพวกนี้ไหม
ข้างหน้ามีหินกระเด็นอะไรนี่แหละประมาณนี้แหละ
อ่าโอเคนะครับทั้งคู่ตอบมาแล้วนะครับพี่ตั้มเฉลยครับ
อืม
ผิวทางร่วน
ผิวทางร่วนอ่าโอเคผิดทั้งคู่อีกแล้ว
แล้วมันจะถูกยังไงวะมันจะ
เมื่อกี้ผมบอกก่อนนะครับที่เราเตรียมมาเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นคำตอบปกติมันมี choice ให้เลือกสี่ตัวเลือก
อืม
จริงๆอันเนี้ยเอามาเป็นการ warm เครื่องก่อนเดี๋ยวคราวนี้จะเข้าสู่ห้าคำถามที่แท้จริงแล้ว
อืม
อันนี้คุณต้องคิดวิเคราะห์ตามนะครับผม
อ่ะ
อื
พร้อมนะครับ
ม
เตรียมตัวนะครับมือประจำไว้แล้วฟังคำถามนะครับ
ครับ
การต่ออายุใบขับขี่ใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล
มาครับ
อืม
แบบห้าปี
อืม
สามารถต่อก่อนล่วงหน้าได้เท่าไหร่
ปาบ
เดี๋ยวมี choice ให้ด้วยนะ
ไม่เอาช้อยด้วย
อ่ะช้อยมางั้นช้อยมา
อ่า
ยกไว้ก่อน
กอไก่ สามเดือน ขอไข่สี่เดือน
อืม
คอควายหกเดือนงองูห้าเดือน
ปาบอ้าวแล้วกูยกไปแล้วเมื่อกี้ไม่ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่เคยดูรายการเกมโชว์ไหมเนี่ยเขาต้องยกตอน
เอาใหม่เหรอ ทำไมอ่ะ
เขาพูดสุดท้าย
เอาก็กูเก่งมากๆจนกูไม่ต้องไอ้นี่เลยไง
อ่า
เออจริงๆมาให้สิทธิ์พีทก่อนนะเมื่อกี้
เออ
อ่าโอเคโอเค
อ่าอ่าอ่า
อ่ะพีทตอบว่า
สามเดือน
อ่าโอเคงั้นถือว่าดีเลยเอาเสือ
หก
โอ้โหหก พีท
ยังไงอ่ะ
ตอบไหมครับ
ก็สามเดือนไง
อ่าพีทสามเดือนเสือหกเดือนนะครับ
ครับ
คำตอบที่ถูกต้องคือ สามเดือน
อ่า
อืมเอาละหนึ่งเท่าหนึ่งเท่า
ต่อหกเดือนนี่มึงไปต่ออะไรวะ
เป็นไง คือจริงๆไม่ต้องมีช้อยก็ได้นะเมื่อกี้
ตอบไม่
เออมัน basic มากเลยนะถ้าเคยตอบไปอายุแบบขี่
ข้อต่อมา ผู้ขับขี่ต้องการจะเลี้ยวซ้าย ต้องขับรถในช่องเดินรถด้านซ้าย
ซ้าย
อืม
ก่อนถึงทางเลี้ยวกี่เมตร
อืม
กอไก่ ไม่น้อยกว่าสิบห้าเมตร ขอไข่ไม่น้อยกว่ายี่สิบเมตร คอควายไม่น้อยกว่ายี่สิบห้าเมตร งองูไม่น้อยกว่าสามสิบเมตร
โหยากมากนะยากมากนะ
อ่าพีทได้สิทธิ์ตอบ
อ่า
ยากมากนะเน้นเร็วเน้นเร็วไว้ก่อนนะกูทิ้งไว้ก่อน
ครับ อ่าพีทมา
ไม่น้อยกว่า
ตัดสิทธิ์เนี่ย
ยี่สิบอ่ะ
ยี่สิบ
อ่าพีทยี่สิบ
เสือ
ยี่สิบห้าคอควาย
โอ้โหมีเกณฑ์ครับ
<laughs> ถามก่อนมั่นใจปะเนี่ย
ถม
โอพีท
ไม่มั่นใจอ่ะ
ไม่
ไม่มั่นใจเสือก็ไม่มั่นใจ
ไม่ไม่ชัวร์
ถมไปก่อนถมไปก่อน
โอเคครับ
เฉลย ต้องไม่น้อยกว่าสามสิบเมตร
โอ้โห
เมื่อกี้เมื่อกี้กูคิดในหัวว่า
ใกล้เคียงกว่านะ
ประเทศเราเนี่ยชอบเลขสามจริงๆแล้วอ่ะหมายถึงแบบพอมีกฎอะไรชอบสาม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 
อ่าผิดก็คือผิดอ่ะ
ยังไง
อ่ะ
แต่ก็ผิดอ่ะแต่ก็พูดไปแต่ก็พูดไปแหละ
ตอนนี้มันเหลืออยู่แค่สามข้อนะครับคะแนนพวกคุณทั้งคู่อ่ะ
อืม
หนึ่งหนึ่ง
ยัง หนึ่งหนึ่งอยู่ทีเนี้ย
อ่า
ถ้าหากว่ามีการชนะเกิดขึ้นนำมาหนึ่งคะแนนปุ๊บ จบเลยนะอีกคนตามไม่ทันเหมือนกันนะ
อืมมามามา
เหลือสามข้อ ชนะขึ้นหนึ่งมันชนะเลยเหรอไม่ใช่นะ
ไป
ไม่เพราะว่าพวกมึงตอบไม่ถูกไง
โอเค
เนี่ยก็พูดง่ายๆคือมันคิดว่าเราจะไม่ถูกเลยแหละถ้าเกิดใครได้ก็คือได้แล้วล่ะ
เออโอเคโอเค เออ
การจอดรถ ต้องจอดให้ห่างจากขอบทางไม่เกินกี่เซนติเมตร กอไก่ห่างไม่เกินยี่สิบห้าเซนติเมตร ขอไข่ห่างไม่เกินสามสิบเซนติเมตร คอควายห่างไม่เกินสามสิบห้าเซนติเมตร งองูห่างไม่เกินสี่สิบเซนติเมตร
ปึ๊บ
อ้าว
อ่
กอไก่
อ๋อ
กอไก่
า
นี่
เท่าไหร่อ่าอย่าเพิ่งบอกนะอย่าเพิ่งบอกนะก็เท่าไหร่
ยี่ห้า ยี่ห้า
อ่า
สามสิบ
สามสิบอันเนี้ยจริงๆตอนไปพวกคุณไปสอบภาคปฏิบัติอ่ะมันก็มีใช่ไหมที่
นี่
อืม
ว่าเป็นท่าการสอบอย่างหนึ่งให้เราจอดรถเทียบฟุตบาทอ่ะ
อืม
อืม
โอเคคนหนึ่งยี่สิบห้าคนหนึ่งสามสิบ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำไมมึงมั่นใจอย่างวะมึงอะ
ไม่รู้
ท่าทางมึงแบบ
เอาเอาชัวร์มั่งไง
ไม่คือคือจะรู้รู้ป่ะ
ฮะไม่รู้
เอ้าเหี้ยแล้วแล้วหน้าแบบโคตรแบบ
ห่างไม่เกินยี่สิบห้าเซนติเมตร
เอ
อ่าเป็นเป็น้ไง
ย
อ๋อ
เอ้ย
เอ้าชนะแล้วดิ
มึงดวงมึงดวงดีมึงดวงดี
ไม่เมื่อกี้เขาบอกว่าชนะแล้ว
มึงดวงดี
ไม่ไม่ไม่โอกาสชนะสูง
ไม่เดี๋ยวดิเออโอกาสชนะโอกาสชนะ
อ๋อโอกาสชนะสูง
ไอ้นี่แม่งเปลี่ยนกฎกติกาเข้าข้างตัวเองหมด
รีบรีบมึงรีบจังเลยนะ
ผมไม่อยากโดนลงโทษ
สัญญาณจราจรไฟสีแดงที่ทำเป็นรูปกากบาทเฉียงอยู่เหนือช่องเดินรถ ห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับรถอย่างไร
ยังไงวะเฉียงอยู่
กากบาทสีแดงอ่ะ
อืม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 
อ๋อ
กอไก่จอดรถในช่องเดินรถนั้น ขอไข่หยุดและจอดรถในช่องเดินรถนั้น คอควายขับรถในช่องเดินรถนั้น งองูหยุดรถในช่องเดินรถนั้น
ไป
อ๋อ
เสือก่อน
อืม
ไปพีแผ่ว
หยุด งองู
งองูคือหยุดรถของ
ทุย
ถูกแน่นอนขับผ่านทุกวัน
เสือ
ใช่เหรอ
ใช่
ที่ไหนเนี่ยที่ไหน
ก็กูก็คิดว่างองูเหมือนกันแต่อ่าถ้ามึงไวกว่าก็เอา
คุณไปเจอที่ไหนมา
ฮะสุทธิสาร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงโดนจับคนเดียวนะในในช่องไม่เกี่ยวกันนะ
อ่า
อยากฝากบอกอะไรถึงสอนอสุทธิสาร
ไม่ใช่ผม
อ๋อไม่เหรอ
หมายถึงทางที่ผมขับผ่านอ่ะมันมันมีไอ้สัญลักษณ์นี้
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
อ๋อเขาจะสื่อว่าเขาเจอทุกวัน
อ่
โอเคโอเค
นะเขา
า
โอเคโอเค
เข้าใจ
โอเค
มึงรอดมาได้ไงวะ
เอ้ยแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดตอบเหมือนกันใช่ไหมมันก็จะ
ก็ได้หนึ่งคู่ก็เสมอกันอยู่ดี
เพราะยังไงยังไงมึงก็ไม่ยังไงยังไงมึงยกก่อนกูอยู่แล้วไง
เออใช่เสือก็จะได้คะแนน
อ่ะมีอะไรบ้างนะขอขอช้อยอีกรอบเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยว
มีให้จอดหยุดและจอด
หยุดและจอดอะในช่องเดินรถนั้นอะ
อ่ะ
นะ
โอเคยัง
อืม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
คำตอบสุดท้าย
งองูนี่มันหยุดหรือจอด
หยุดรถในช่องเดินรถนั้น
แล้วขอไข่อ่ะ
เฮ้ยมึงอย่ามาทำแบบนี้ มึงอย่ามาทำแบบนี้
เอา แล้วพี่ตอบขอไข่เหรอ
เออ
อ๋อโอเคช่างมัน
เฉลย คอควาย ขับรถในช่องเดินรถนั้น
ขอควายเขาด่าเราหรือเปล่า ขอควาย
โจรมันก็บอกอยู่ว่าห้ามไม่ให้คนขับขี่อ่ะขับรถยังไงห้ามมีช่องที่กากบาทสีแดง
อ้าว อ๋อห้ามห้าม
ก็คือหยุดไป
ไม่เขาเราอ่ะเขาพวกเราอ่ะเข้าใจว่าให้ทำแบบนั้นแต่โจทย์เขาถามว่าห้าม
มึงขับรถอ่ะมึงเห็นช่องถนนนั้นอ่ะ
อ่า
อืม
กากบาทอยู่อ่ะมึงยัง
ก็ห้ามขับไปไง
เออแล้วมันบอกว่าอะไรบอกให้หยุดรถในนั้น
อ่า สงสัยสับสนกับคำคำตอบ
พอยิ่งยิ่งดูแย่เชื่อกู เชื่อกูเหอะเชื่อกูจริง
เออ ไปไปข้อต่อไปตอนนี้คะแนนเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าตอนนี้นะครับเสืออยู่สองคะแนนพีทอยู่คะแนนหนึ่ง
อ่าเอาดิเอาดิเอาดิ
อ้าว
ข้อสุดท้ายถ้าหากว่า
ไม่น่ามาภูมิใจเลยกูมึงไอ้เหี้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ้าข้อข้อสุดท้าย อ่าตะพีตอบแล้วเสมอกันนี่ทำยังไงต่อเนี่ย
เดี๋ยวเป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบโอ้โห
เอาอีกแล้ว
เอาทุกวันเลย
<laughs>
ไปไปข้อสุดท้ายเลยดีกว่า
มา
อ่ะ
มาข้อสุดท้าย
เอามือก่อนมือก่อนโอเค
บริเวณใดห้ามแซง
อืม
กอไก่ทางตรง ขอไข่ทางที่ปลอดภัย คอควายทางโล่ง งองูทางโค้งรัศมีแคบ
พีดว่ะ
ผิดก่อน เอาแล้ว
ห้ามแซงเหรอ
เออเสือบอกว่ากูเกลียดเป่ายิงฉุบ
ทางโค้งรัศมีแคบอ่ะ
ทาง
เสือจะตอบไหม
ทางโค้งไง แต่ยกไม่ทัน
เลย ทางโค้งรัศมีแคบ
อือหือ
เอาเป่ามาเป่ามาเป่ามาเป่า
เป่าก็ได้เอามา
เอาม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 า
อ่ะเป่านะครับ
เอารู้กฎการเป่าป่ะเนี่ย
เอายังไงอ่ะ
ต้องยัง
บ้านมึงทำไงบ้านมึงทำไง
<laughs> ยังยิงยาวเอาเริ่มเลยนะ
อ่ะ
ยันยิงยาวก็กระเป๋ายิงฉุบเอ้ ชนะใสๆเลยเนี่ย
สองในสองในสามเปล่า
สองในสามอะไร
สองในสามเปล่า
เป้าเดียว
ไม่สากลมันสองในสามเปล่า
อันนี้มันเริ่มแข่งแล้วกติกามันไม่เปลี่ยน
ไม่บอกตั้งแต่แรกอะดิ ไม่บอกตั้งแต่แรกดิ
<laughs> กรรมการกรรมการตัดสินหน่อยครับกรรมการ
โอเคงั้นเวลาเสือชนะไปแล้วกันนะ
อ่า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 
ยอมให้เขาหน่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยว
บทลงโทษคืออะไรครับพูดมาเลย
บทลงโทษครับอันเนี้ยผู้ชนะจะมีสิทธิ์ได้เลือก ดื่มน้ำสุดอร่อยอันนึงอันนึงอร่อยมากเลยอันนึงก็อร่อยแหละแต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่
อ่าได้เลือกนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่แต่คุณมีสิทธิ์ได้เลือกไง
อื้อหือ
เสือเลือกเดี๋ยเพราะว่าเสือเป็นคนชนะ
ทีมงานครับน้ำมาแล้วครับ
ก็คือเสือต้องเลือกแก้วหนึ่ง
ห้ามดมด้วยเหรอครับ
ห้ามดม
ทำทำอะไรได้บ้างครับ
ห้ามดมดิ
ห้ามดมดิเลือกเลยเนี่ยเอาเอาแก้วมาให้กล้องเห็นหน่อย
พูดมาเลยเอาเอาไหนไอ้เฮียนี่ชอบโกงเดี๋ยวกูเอง
เคยดู The Matrix ป่ะ
เออ
เนี่ยเป็นเป็นมอร์เฟียสอยู่เนี่ย
มึงเลือกมา
สีแดงคือตายหรือเปล่า
จะกลับไปสู่โลกปกติหรือว่าจะเข้าสู่แมทริกซ์
มึงว่าไง
อืมเขาอาจจะแบบใส่สีแดงให้ดูแบบน่ากลัวแล้วมีคนเลือก
เอางี้เอางี้เอางี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวปลุกนะ
โอเค
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลยเหรอมึงเลือกแล้วนะไอเสือ
รีบจังอะรีบดมด้วยอะ
ไอเสือ
ได้กลิ่นแล้วอ่ะ ได้กลิ่นแล้ว
พร้อมยังพร้อมยัง หนึ่งสองสาม
สองสาม
กินให้หมดเหรอครับ
หมดเลย
อืม
มีคนออกอาการ
กูรู้แล้วใครกูรู้แล้วใครโดน
อือหือ
อึ๊บอึ๊บ
อือหือ
หมดด้วยหมดแก้วแล้วอะ
เป็นไง เป็นไงบ้าง
อืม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 
ขออีก
มาเสือหนึ่งอึกหนึ่งอึก
อึ๊บ
โอ้สั่นสั่น
อือหือ
สั่นจัดเลยว่ะ
อือหือ
น้ำตาไหล เป็นไงบ้าง
อือหือ
ไม่ไหวไม่ไหวบอกครับ
หือ
อึบเดียว
เอาตรงๆนะ ไม่ต้องมาเล่นหรอกคำถามอ่ะ มันเป่ายิงฉุบเลยดีกว่า
ไม่ก็บังชุบมึงก็ชนะไง
ฮะ
บังชุบมึงก็ชนะไง
ชนะแล้วมันก็ มันก็ยังต้องเสี่ยงอยู่ดีไงไม่ใช่ชนะแบบชนะแล้วชนะเลย
ก็คือตอบคำถามมึงก็ชนะกูไงแล้วปังชุบมึงก็ชนะอีกไงก็กูคนแพ้ไง
อืม ชนะแล้วมันก็ยังไม่ชนะเลย
นี่กูเลือกอะไรไม่ได้เลยเนี่ย มึงต้องการยังไงกูเลือกอะไรไม่ได้เลย
เลือกได้แต่มันก็ไม่ใช่ของดีอยู่ดีอะ
อ้าว
ได้อะไรไป
โทษใคร
เออ
น้ำอะไรไหนน้ำอะไร
อ่ะลองชิมดู
ขอดมแล้วกันดมเฉย
เหมือนน้ำซอสพริกอะ
โอ้โหเห็นสีแล้วแบบ
โอ้โหโคตรเปรี้ยวเลย อือหือ สยสย
ของพีทอ่ะ
น้ำเปล่า
ไอ้แล้วเมื่อกี้ตอนไอ้เสือกินไปอะแม่งเหมือนแบบซูเปอร์ไซย่าร่างสามมันเด็ก
โอ้ตอนนี้ยังแย่ตอนนี้ยังแย่เลยนะ
โอ้โห
อื้ออย่างเงี้ยเลย
ลองไปกินดูได้ เซียนไม่เซียนอ่ะไม่เป็นไร สำคัญที่เป่ายิงฉุบตอนสุดท้ายนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเป่ายิงฉุบพอเราเสมอกัน
ถึงเป่าชนะก็ไม่ใช่แปลว่าจะเป็นผู้ชนะจริงๆ
ยังไงก็ฝากช่องเราด้วยนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วก็กด
กระดิ่ง
กระดิ่งด้วยนะครับ
ติ๊งติ๊งตรงนี้